นะครับตอนนี้เราก็อยู่สถานที่กางเต็นท์ลำตะคองนะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เช้าวันเสาร์ที่ 4 มกราคม 68 นะครับ ช่วงนี้ก็ 7 โมงพอดีนะครับ เราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับกางเต็นท์ครับ อ๋อ จุดบริการชาร์จแบตนะครับ กางเต็นท์คนเยอะนะครับยังเยอะอยู่นะครับหลังปีใหม่นิดๆ รถแน่นนะครับบรรยากาศก็จะ ที่ 13 องศานะครับตอนนี้นะครับนี่ครับจะเป็นเต็นท์ ตรงนี้ก็จะเป็น เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับช่วงนี้ครับ ก็จะเข้าไปตรงโน้น ตรงนี้ก็ลานกางเต็นท์ของ นี่ครับ เรามาดูฝั่งนี้มั่ง เยอะนะครับ คนเยอะมาก หมอกลงเยอะมากเลยครับเมื่อคืนครับ บรรยากาศเช้าๆ เยอะนะครับเต็นท์เยอะ ฝั่งขวาก็จะมีนะครับด้านล่างริมคลองน้ำนะครับก็จะมีเต็นท์เยอะ นะครับทั้งที่จองออนไลน์แล้วก็มา จองหน้างานนะครับ นี่ก็เริ่มกลับกันแล้ว ดูน้องกวางนะน้องช้างสัตว์ป่าเยอะแยะเลยนะครับ ดูฝั่งนี้หน่อยดูฝั่งนี้หน่อย เยอะแยะเลย บรรยากาศยามเช้าครับ ยังไม่ตื่นกันครับบางท่านก็ตื่น หากินกาแฟ ถ่ายรูปกันครับเราไปดูฝั่งนี้มั่ง เยอะแยะเลยคน เยอะนะครับ ที่ผมได้พูดคุยสัมผัส กับนักท่องเที่ยวนะครับก็จะมี เดินทางมาไกลนะครับปากใต้เนี่ย ชลบุรีเนี่ยครับคุยกัน สนุกสนานนี่ฮะครับ โอ้โหอากาศ ก็เย็นๆอยู่นะครับเช้า โอ้ ไปเราจะเข้าฝั่งนี้กันเดี๋ยวทะลุไป เต็นท์ผมอยู่ด้านหลังท้ายสุดนู้น มอไซค์มาสบายเลยนะครับมอไซค์ อันนี้ช่วงหยุดยาวปีใหม่คนที่จะแน่นนะครับ เยอะนะครับไม่ใช่ที่จอดรถอย่างเดียวคือกางเต็นท์ไปด้วยนะครับ ขึ้นไป หนาวๆอยู่นะครับ นี่มุมโน้นก็โอ้โหแหลมเลยเห็นไหม นะครับบรรยากาศ คนแน่นนะครับ ตอนนี้เราเดินกันที่เนินหน่อย มันจะเหนื่อย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้าจะเป็นห้องน้ำนะครับ ไปเดินไปดูกัน ห้องน้ำห้องอาบน้ำนะครับบริการฟรีนะ นี่เจอน้องกวางด้วย ครับบรรยากาศ เปียกกันหมดเลย ดีที่มีลมนะครับถ้าลมนี่มี งานงอกแน่ เพราะผมไม่ได้เอาสมอมามีห้องน้ำนะครับห้องน้ำบริการชายหญิงนะครับอาบน้ำด้วย นะครับ นี่มีน้องกวางด้วยนี่น้องกวาง เดี๋ยวไปดูหน่อย นี่ตัวกวางตัวผู้นี่ตัวผู้ นะครับ ตัวเมีย เดี๋ยวแวะไปดูไปแอบกินอะไรเขานั่น ไปค้นอะไรเขากินนั่น กลางคืนก็ไม่นอนนะเนี่ย เดินรอบเต็นท์กลางคืน ปึ๊บ มีสู่โซน ฝั่งนี้ นี่เจอน้องกวางอีกแล้วนู่น น้องกวาง นี่โซนนี้ คนเยอะนะครับแต่ก็ยังมีที่ว่างแบบ นะครับอย่างนี้ก็ว่างถือว่าว่างนะเพราะว่าคนมันจะเยอะมาก นู่นนะครับส่วนของผมก็อยู่นู่นท้ายสุด นู่นต้นไม้ป่านะครับตรงที่ เขาบอกมีช้างมีกวางออกมาเลยนะตอนกลางคืนแต่ผมหลับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศต่อนะครับ ตอนนี้ก็7 โมงกว่าๆนะครับ7 โมงนิดๆก็ไม่ถึงกับหนาวมากนะครับ อากาศเย็น เย็นซะมากกว่าถ้าลมแล้วจะหนาว นะครับ ไม่อยู่เต็นท์ระวังน้องลิงด้วยนะครับรื้อของนะ แต่ก็ ไม่ค่อยเห็นนะน้องลิงแต่มาเห็นน้องกวาง ตรงนี้ลงได้ไหมเอ่ย อันนี้คาแคมป์นะลงตรงนี้ดีกว่า เนี่ยเปียกหมดเลยนะครับพื้น หมอกลงกลางคืนนะเนี่ยครับไม่ใช่สีหญ้านะหมอกนะเปียกนะ นี่ครับฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นศาลา บางท่านก็กางเต็นท์ไว้แบบ กันหมอกกันฝนกันลมอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ นี่ก็ทำกับข้าวกินตอนเช้า ไป เดี๋ยวจะอดกินกับเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่เรียก เฮ้ย นี่ยังไม่ตื่นนั่นอุ้ยมีสุด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้เย็นอยู่นะครับก็จะมีห้องน้ำอีกนะครับห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะครับ ปุ๊บอุ้ยจะชนต้นไม้แล้วไป ตื้อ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 
มาม่าไงเนี่ย
ตื้อตื้อตื้อ
มาม่าโอวัลตินร้อนโอ้โหเย็นแม่คอมโบ
นี่น้องกวางมาแล้วนี่เห็นไหมน้องกวาง เดินรอบเต็นท์ทั้งคืนเลยนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูใกล้ นี่เห็นคนถืออะไรน่าจะกินอย่างเดียวเลย นี่เห็นไหมเห็นไหม น้องกวางน้องกวาง เห็นรอบเต็นท์ อ่านจะเอะ เห็นไหมนี่ นี่นะครับอยู่รอบป่าเลยปึ๊บตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับน้ำชายหญิงอาบน้ำได้อันนี้ก็จะเป็น เชือกกั้นนะครับ ห้ามกางเต็นท์นะครับจะมีสัตว์ป่าออกมานะครับพวกช้างพวกกวางกลางคืนนะครับ นี่ก็จะมีน้องลิงน้องลิงน้องลิง นี่ครับ มา นี่น้องกวาง ยังไม่ไปไหนไป ปึ๊บ นี่เริ่มเก็บกันแล้ว ปึ๊บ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  นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูหมอกบนรถ เริ่มเก็บกันแล้ว <coughs> หมอกแรงนะครับหมอกแรง ไปดู <coughs> หมอกหน้ารถน้ำไหลเลยครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับรถนี่เห็นไหมเนี่ย หมอกแรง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  <coughs> นี่ครับนี่ครับ นี่ครับดูหมอกได้เลยนะครับเป็นน้ำเลยนะครับเนี่ย นะครับหมอกแรงมากเลยเป็นน้ำเลยนะครับในกล้องถ่าย นี่ตามเบาะไหมครับ เป็นก้อนเป็นน้ำเลย บรรยากาศสุดยอดครับ นี่ดูได้เลยนี่เป็นน้ำเลยนี่จับเป็นน้ำเลย โอ้โหไม่ใช่ว่าจะเป็นหมอกเป็นน้ำเลยนะครับ ลานกลางเต็นท์อุทยานแห่งชาติตรงจุดลำตะคองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีน้องๆชอบออกมานะครับน้องๆสัตว์ออกมากลางคืนนะเป็นช่องนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมมาเที่ยวอุทยานแห่งชาตินะครับเขาใหญ่ครับ